สวัสดีครับผมชื่ออภิชัยคำมีครับผมมาจากแผนกฟิตเนสโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คครับวันนี้ผมจะมานำเสนอออกกำลังกาย1วัน1อย่างนะครับถ้าออกกำลังกายมีชื่อเรียกว่า dip นะครับ มาสาธิตกันเลยครับง่ายๆท่า dip นะครับอุปกรณ์ก็จะมีเก้าอี้หรือม้านั่งหนึ่งตัวครับผมที่หาได้ง่ายๆที่บ้านนะครับผม มาลองทำกันดูครับ โอเคเริ่มจากวางแขนในชิดตัวนะครับปล่อยปลายเท้า ลงไปแล้วก็ทิ้งสะโพกลงอย่างนี้โดยให้แขนพยุงตัวนะครับ ลดตัวลงทิ้งก้นออกแรงผลักตัวขึ้น อย่างนี้นะครับล็อกข้อศอกให้ได้ฉาก ผลักขึ้นช้าๆอย่างนี้นะครับท่านี้จะมีประโยชน์สำหรับต้นแขนด้านหลังของหัวไหล่นะครับผม เรียบร้อยครับผม สำหรับท่านี้ครับผม หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้รับชมนะครับขอบคุณครับ